สวัสดีค่ะ วันนี้ NAA TV จะพาทุกคนมารู้จักปลานักล่าใต้ทะเลที่หาดูได้ยาก นั่นก็คือ Stargazer ปลานักล่าหน้าโหดที่ซ่อนตัวอยู่ที่ก้นทราย พบอยู่ตามร่องน้ำลึกทั่วโลก มีรูปร่างโดยรวมคือลำตัวยาว กลมหรือแบนลงเล็กน้อย ส่วนหัวแบนลงมองคล้ายเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนหางแบนข้างตามีขนาดเล็กอยู่ทางด้านบนของส่วนหัว ปากเชิดอยู่ในแนวดิ่ง ฟันมีขนาดเล็กปลายแหลม บนขากรรไกรเกล็ดเป็นแบบขอบบางเรียบขนาดเล็กฝังอยู่ใต้ผิวหนัง ครีบหลังมีก้านครีบแข็งสั้นแต่แข็งแรง ส่วนฐานของก้านครีบอ่อนของครีบหลัง และครีบก้นยาวครีบท้องอยู่ชิดกัน ส่วนหัวไม่มีเกล็ดแต่มีโบนี่ปกคลุมครีบหางตัดตรงหรือมนเล็กน้อย วิธีล่าเหยื่อ ปลาชนิดนี้เป็นหนึ่งในปลาที่งับเหยื่อได้เร็วที่สุดในโลก วิธีการล่าของมันหลักๆ คือการฝังตัวลงในทรายตรงทำเลเหมาะๆ แล้วก็รอให้เหยื่อเข้ามาใกล้ จากนั้นจะพุ่งเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว กว่าจะรู้ตัวเหยื่อก็หายเข้าปากไปแล้ว เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที การล่าอีกวิธีของมันคือ วางยาพิษ White Margin Stargazer เป็นปลาที่สามารถใช้พิษช่วยล่าได้ ไม่ใช่เพื่อป้องกันตัวอย่างเดียว และตามกระดูกสันหลังของมันเต็มไปด้วยพิษ หากจำเป็นมันสามารถสะบัดตัวเพื่อสร้างบาดแผลให้กับเหยื่อจนบาดเจ็บทำให้ติดตามได้ง่าย และแน่นอนว่าใช้ป้องกันนักล่าได้ ความสามารถอีกอย่างของปลาชนิดนี้คือการสร้างไฟฟ้าขนาด 50 โวลต์ แม้จะไม่มากหากเทียบกับปลาไหลไฟฟ้า แต่ก็เพียงพอจะทำให้เหยื่อขนาดเล็กมึนงง หรือทำให้นักล่าอื่นตกใจหนีไปได้ หากที่มันทำมาทั้งหมดก็ยังจับเหยื่อไม่ได้ มันยังมีไม้ตายนั่นคือการใช้ลิ้นแปลกๆของมัน ปลอมเป็นหนอนแกว่งไปแกว่งมาเพื่อดึงดูดเหยื่อให้เข้ามาใกล้ได้อีกด้วย ก็เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ